สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์กรองสถานการณ์นะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ฉบับวันที่สิบห้ากันยายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับวันนี้ ให้ชื่อว่าในเงาชินวัตรของบิ๊กทินหรือว่าสุทินคลังแสงเนี่ยนะครับสองปอรักษาดุลอำนาจกองทัพ เนื้อหาใจความเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ การเข้าทำงานในกระทรวงกลาโหมวันแรกของนายสุทินคลังแสงซึ่งเป็นพลเรือนที่ไม่ได้ควบตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ย ถูกมองว่าเป็นเรื่องสีสันทางการเมืองเท่านั้น มีความแปลกใหม่ แต่ขณะเดียวกันก็มีข้อสงสัยอีกหลายประการว่าสุทินเนี่ยจะมีความเป็นอิสระ ในการบริหารราชการกระทรวงที่เกี่ยวกับความมั่นคงนี้หรือไม่ เพราะว่าภาพที่เข้ามาเนี่ยเหมือนราวกับว่าพรรคเพื่อไทยไม่ได้ให้ความสำคัญแล้วก็ลำดับของกระทรวงกลาโหมว่าเป็นกระทรวงเกรด เอ เหมือนกับเมื่อก่อนแล้ว แต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะปล่อยมือจากทหารนะครับถ้าหากว่าย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นเนี่ยมีข่าวว่าตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะเป็นโควต้ากลาง แต่เมื่อมีการจัดสรรเก้าอี้ไม่ลงตัวเนี่ยก็เลยโยนมาให้กับพรรคพลังประชารัฐถึงขนาดมีชื่อของพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณไปนั่งในตำแหน่งนี้ จนกระทั่งเกิดแรงต้านเล็กๆขึ้นมาแล้วในที่สุดเนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ส่งพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ น้องรักเข้าไปเป็นตัวเลือกแต่ก็ถูกตีกันจากการปล่อยข่าวเรื่องการเข้าไปมีส่วนร่วมในการปราบปรามคนเสื้อแดง สรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ต้องตกเป็นของพรรคเพื่อไทยแบบไม่มีแรงต้านใดๆทั้งสิ้นด้วยปัญหาของคนในฝั่งสองปอเองนั่นแหละครับราวกับว่ามีการเขียนบทเอาไว้ตั้งแต่ต้นจนจบไปแล้วนะครับแล้วชื่อที่ออกมาก็กลายเป็นสุทินคลังแสง ซึ่งอยู่ในโผแรกตั้งแต่มีการจัดคณะรัฐมนตรีขึ้นโดยมีสารพัดคณะทำงานกุนซือฝ่ายเสนาธิการที่เข้ามาหมุนรอบตัวสุทิน โดยไม่ใช่ระดับบิ๊กเนมอย่างที่คาดการณ์กัน ถ้าหากว่าจะพิจารณาดูเนี่ย จะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มด้วยกันนะครับคือกลุ่มทหารแก่ที่เคยอยู่กับระบอบทักษิณเครือข่ายเตรียมทหารรุ่นสิบและที่สำคัญก็คือกลุ่มที่สามเป็นมือทำงานในช่วงที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ไม่ว่าจะเป็นพลเอกณัฐพงศ์พลเอกสมศักดิ์รุ่งศรีตาซึ่งเคยเป็นเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติทั้งคู่เลย พลเอกสมศักดิ์เนี่ยถือเป็นนายทหารระดับหัวกะทิ เคยทำงานให้กับพลเอกชัยชาญช้างมงคลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมมาก่อน โดยมีพลเอกชนิดชนกสังขจันทร์ ปลัดกระทรวงกลาโหมน้องรักของลุงป้อมคอยทำหน้าที่ตามกรอบงานเปรียบเสมือนกับฝ่ายเลขาของกระทรวงประกบควบคู่ไปด้วยนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าดูตามนี้แล้วเนี่ยนะครับ สุทินเนี่ยก็เหมือนกับโดนโดดเดี่ยวหรือไม่ก็ถูกปล่อยให้มาอยู่ท่ามกลางวงแวดล้อมซึ่งเป็นทหารทั้งหมดเลย จะมีก็เพียงคนในครอบครัวคือรัฐคลังแสงซึ่งเป็นสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยเป็นพี่ชายแล้วก็มีหลานชายคนหนึ่งมาร่วมเป็นเกียรติในพิธีเท่านั้นแหละครับ แต่ขณะเดียวกันก็มีการวิเคราะห์ว่าการส่งนายสุทินมาแบบนี้เนี่ยก็เพื่อพลาง และแสดงความจริงใจว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ได้หวาดระแวงทหารอีกต่อไปมุ่งเน้นแต่เรื่องปัญหาที่ใหญ่กว่าที่สำคัญกว่าคือซุปเปอร์ดีลทะลุไปถึงผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจจึงไม่ต้องระวังหลังเหล่าทัพ แต่ปรากฏการณ์ที่แฝงเข้าไปด้วยนัยยะของการวางตำแหน่งทางการเมืองในวงทหารเนี่ย มีแนวโน้มว่าชินวัตรไม่ได้วางใจมากนักนะครับแต่ก็พยายามจะบริหารระยะห่างไม่ให้ใกล้หรือว่าไกลมากจนเกินไป จนมีข่าวว่ามีเอกสารหลุดมีชื่อของพยัพชินวัตรเป็นประธานที่ปรึกษากระทรวงกลาโหม แล้วก็มีชื่อของพอพงษ์ชินวัตรบุตรชายนายพยัพเนี่ยเป็นเลขานุการประจำตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยนะครับ นี่แหละครับสะท้อนให้เห็นว่ามีความพยายามที่จะสื่อสารให้เห็นเป้าหมายของผู้ที่มีอำนาจตัวจริงของพรรคเพื่อไทยว่าต้องการอะไร แล้วยิ่งเศรษฐาทวีสินซึ่ง ปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่เป็นตัวแทนของตระกูลชินวัตร ลงมาพบกับผบ.เหล่าทัพด้วยตนเองคุมความมั่นคงแล้วก็กระทรวงกลาโหมเอง นั่นแสดงว่ารัฐบาลเนี่ยเข้าใจถึงสายสัมพันธ์และโครงสร้างอำนาจระหว่างการเมืองกับการทหารอย่างดียิ่ง แถมยังหนีบเอาพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดซึ่งใกล้ชิดกับพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์เนี่ยเดินทางไป ยู เอ็น ด้วยกัน นอกจากไปกรอบหน้าที่ของกองทัพไทยที่มีงานในเรื่องของกองกำลังรักษาสันติภาพแล้วเนี่ยนะครับ ยังรู้ได้ว่าคีย์แมนคนไหนมีบทบาทสำคัญที่จะเชื่อมต่อแล้วก็ประสานงานได้ แต่ที่ต้องโฟกัสเป็นพิเศษคือการเลื่อนยศการปลดการย้ายซึ่งถือได้ว่าเป็นหัวใจของกองทัพและเป็นจุดเปลี่ยนทางการเมืองแต่ไหนแต่ไรมา หลายปีมานี้บริบทของการขึ้นเป็นผู้บัญชาการเหล่าทัพ ในส่วนของกองทัพบกจะเปลี่ยนจากวงเทวันมาเป็นบูรพาพยัคฆ์ มาเป็นทหารคอเขียวคอแดงโดยทหารคอแดงกลายเป็นสัญลักษณ์โดดเด่นที่ไม่มีการเมืองเข้าไปแตะโดยเฉพาะกองทัพบก ซึ่งผู้บัญชาการทหารบกต้องทำหน้าที่เป็นผู้บัญชาการหน่วยเฉพาะกิจทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์เก้าศูนย์สี่ด้วยเช่นเดียวกับกองทัพไทยที่พลเอกอภิรัชต์เนี่ยส่งบิ๊กแก้วคือพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์เข้ามาจ่อเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด จะมีก็แต่สำนักงานปลัดกองทัพเรือกองทัพอากาศแล้วก็ตำแหน่งบางตำแหน่งในกองทัพบกและกองทัพไทยเท่านั้นแหละครับที่อาจจะดึงการเมืองเนี่ยเข้าไปล้วงลูกโยกย้ายได้มากขึ้น ซึ่งจากรายงานข่าวก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ ในที่ประชุมเหล่าทัพที่พลเอกเฉลิมพลได้ทำนายว่าในอนาคตข้างหน้าอาจจะเห็นทหารวิ่งหาการเมืองเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีต แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เนื่องจากว่าการปรับย้ายทหารชั้นนายพลเนี่ยจะมีพระราชบัญญัติจัดระเบียบกระทรวงกลาโหม ซึ่งมีคณะกรรมการเป็นเจ็ดเสือ เป็นระดับ top five ของกองทัพเนี่ยเข้าไปนั่งอยู่ในนั้นยกเว้นจะมีใครในสายเพื่อไทยเสนอให้มีการปรับแก้ไขลดอำนาจบอร์ดหรือแก้ไขกฎหมายดังกล่าวขึ้นมาซึ่งจะไปกระทบกับอำนาจในกองทัพเป็นลูกระนาดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกหรอกครับว่าทำไม ทำไมพลเอกประยุทธ์เนี่ย ต้องฝากบิ๊กเล็กกับบิ๊กอันเข้ามาประกบอยู่ข้างกายสุทินเพื่อให้ชุดข้อมูลที่ balance มากขึ้น แล้วก็ให้มีส่วนในการตัดสินใจเลือกหัวหน้าสำนักงานที่ปรึกษา รวมไปถึงตำแหน่งผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก และไม่เห็นหน้าตาเหล่าบรรดาทหารตัวจริงที่จะเข้าไปทำหน้าที่เนี่ยก็พอจะรู้นะครับว่าผู้มีอิทธิพลตัวจริงเนี่ยก็คือชินวัตรหรือสองปอนั่นแหละครับ แต่ก็ใช่ว่าทั้งสองบิ๊กที่ส่งเข้าไปประกบเนี่ยจะมีข้อมูลของทหารที่เป็น generation ของผบ.เหล่าทัพนะครับซึ่งเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ เพียงแต่ว่าทำอย่างไรไม่ให้มีทหารเนี่ยไปวิ่งอ้อมหลังแล้วใช้การเมืองมาแทรกโผทหารในอนาคตเป็นผลสำเร็จ เพราะว่าจะสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดปัญหาขึ้นได้ในอนาคตนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับคงต้องรอดูต่อไปว่าการเข้ามานั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสุทินในคราวนี้เนี่ย จะสอบผ่านมาตรฐานชินวัตรหรือไม่ จะถูกทหารกลืนเหมือนกับพลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภาที่ต้องหลุดจากเก้าอี้ไปเป็นรัฐมนตรีช่วย หรือว่าจะหลุดจากเก้าอี้ไปเลยเพราะว่าไปเดินหน้าชนด้วยสูตรอย่าไปกลัวอย่างพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์จนยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยต้องควบกลาโหมด้วยตนเองแล้วก็ถูกรัฐประหารในที่สุดนั่นแหละครับ